ทำกรรมสร้าง บุญทำกรรมแต่งกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมจะเกิดไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ตระกูลไหนที่ได้อำนาจและทรัพย์สินด้วยการปล้นฆ่าปล้นชิงเขามา วาระสุดท้ายของตระกูลนั้นก็จะจบลงมาด้วยการปล้นชิงเขามาเช่นเดียวกัน นี่ครับ เพราะฉะนั้นการทำฎีกาในครั้งนี้ จึงเป็นเรื่องที่พี่น้องครับนะ ก็ขอให้พี่น้องพิจารณาเอา ทีนี้ครับ นะแม่ ก็ได้พูดถึง นะครับ ทั้งเรื่องของนปช.ของเรา พูดเรื่องฎีกาพูดอะไรต่างๆวันนี้ ก็ จะขอกล่าวฝากความห่วงใยไปถึงอาจารย์ธิดา นะครับ นะ อีกสักนิดหนึ่ง นะครับ เพราะ เมื่อตอนที่ นะครับ เรามีการ แตกต่างทางความคิดเห็น สมัยนั้นผมเปิดมหาวิทยาลัยสนามหลวง มหาวิทยาลัยสนามหลวงของผมตอนนั้นบอกว่ากำลังเปิดสอนหลักสูตรปริญญาโท ในวิชาว่าด้วยการเมืองการปกครอง นะครับ หลักสูตรปริญญาโทของผม ได้เขียนถึง ทฤษฎีการปฏิวัติประชาธิปไตยทุนนิยม นะครับ โดยบอกว่าการศึกษาต้องเข้าใจสถานการณ์ ว่า สถานการณ์ทางสังคมและการเมืองไทยปัจจุบันเป็นสถานการณ์อะไร ปฏิรูปหรือปฏิวัติ โดยพิจารณาจากความขัดแย้งหลักว่าเป็นความขัดแย้งของกลุ่มหรือชนชั้นใด ซึ่งสามารถเข้าใจได้ว่า วิกฤตทางสังคมและการเมืองไทยที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เกิดจากความขัดแย้งของกลุ่มชนชั้นบนสุดของสังคม คือระหว่างชนชั้นบนใหม่ที่เป็นกลุ่มทุนโลกาภิวัตน์ กับชนชั้นบนเก่าที่เป็นกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยม ดังนั้นความขัดแย้งจึงไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการปฏิรูปแต่ต้องแก้ด้วยการปฏิวัติเท่านั้น สถานการณ์ปัจจุบันจึงเป็นสถานการณ์ที่นำไปสู่การปฏิวัติเป็นไปตามกฎการพัฒนาทางสังคมที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยง นะครับ ข้อสอง เป้าหมายของการปฏิวัติคือ กลุ่มใด ระหว่างชนชั้นบนใหม่ที่เป็นกลุ่มทุนโลกาภิวัตน์ กับชนชั้นบนเก่าที่เป็นกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยม ที่ผ่านมา มีการนำเสนอของบุคคลสำคัญ ของสังคมไทยไม่ว่าจะเป็น ราษฎรอาวุโส หรืออธิการบดีมหาวิทยาลัยหลายแห่ง รวมทั้งสื่อมวลชนนักวิชาการและนักการเมืองบางจำพวก ออกมาตะโกนโพลธนาว่า ปัญหาทั้งหมดเกิดจากทักษิณชินวัตรคนเดียว ถ้าทักษิณหยุดทุกอย่างก็จบ ทักษิณชินวัตร ที่เป็นตัวแทนของชนชั้นบนใหม่กลุ่มทุนโลกาภิวัตน์ ที่กลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยมหวาดกลัวและต้องการทำลายล้าง ดังนั้นต้องพิจารณาดูว่าจริงหรือที่พวกเขาร้องประสานเสียงกัน กล่าวว่า วิกฤตทางสังคมและการเมืองไทยจะยุติถ้าทักษิณชินวัตรหยุดคนเดียว ทักษิณชินวัตรที่ถูกพวกเขารุมเล่นงาน ทั้งต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งยุบสภา ทั้งถูกรัฐประหารยึดอำนาจทั้งถูกตัดสินจำคุก และต้องหนีออกนอกประเทศ ไม่ยิ่งกว่าหยุดหรือ เคยมีอดีตนายกรัฐมนตรีคนไหนบ้างที่เมื่อถูกยึดอำนาจหรือหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วถูกไล่ล่า อย่างอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตร และเวลานี้ต่อให้ท่านเสียชีวิตไปจากโลกนี้ปัญหาก็ไม่จบเพราะทักษิณชินวัตรเป็นผู้ถูกกระทำ เป็นด้านรองในความขัดแย้ง แต่ตัวที่เป็นด้านหลักและเป็นต้นเหตุของปัญหาคือกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยมนั่นเอง ดังนั้นเป้าหมายของการปฏิวัติที่จะต้องถูกโค่นล้มก็คือกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยมอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และเป้าหมายนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงที่ยากลำบากในการโค่นล้ม ข้อ 3 ยุทธศาสตร์ที่จะไปเอาชัยชนะต่อเป้าหมายสูงคืออะไร การเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรเป้าหมายคือทักษิณชินวัตรและรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ต่อมาก็คือพรรคพลังประชาชน เป็นเป้าหมายต่ำ เมื่อพวกเขาโค่นสำเร็จก็ถือว่าประสบชัยชนะ แต่สำหรับคนเสื้อแดง ถ้าโค่นรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์สำเร็จก็ไม่อาจถือได้ว่าได้รับชัยชนะ เพราะผู้ที่กุมอำนาจแท้จริงอยู่เบื้องหลังรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็คือกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยมนั่นเอง ดังนั้นเป้าหมายในการต่อสู้ของคนเสื้อแดงจึงเป็นเป้าหมายสูงกว่ากลุ่มพันธมิตรเสื้อเหลืองจึงต้องมียุทธศาสตร์สูงนั่นคือ การจัดเตรียมกำลังรอคอยโอกาสลุกขึ้นสู้เมื่อมีความพร้อมและเตรียมการต่อสู้อย่างยืดเยื้อ ข้อ 4 แนวทางที่ใช้ในการจัดเตรียมกำลังรอคอยโอกาสลุกขึ้นสู้คือ2แนวทาง3แนวรบ2แนวทางคือ1แนวทางรัฐสภา2แนวทางนอกสภา แนวทางรัฐสภาเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยสสและสวที่มีแนวคิดเดียวกัน เคลื่อนไหวประสานกับนอกสภา แนวทางนอกสภาเป็นหน้าที่ของมวลชนคนเสื้อแดงโดยใช้3แนวรบ คือแนวรบในเมืองแนวรบในชนบทและแนวรบในต่างประเทศ ประสานกันโดยการจัดตั้งฝึกอบรมให้มีทั้งปริมาณและคุณภาพ ทั้งแนวปิดและแนวเปิด และเข้าไปจัดตั้งในหมู่ทหารและตำรวจด้วย เพื่อเป็นกองกำลังในวันลุกขึ้นสู้ ยึดแนวทางสันติแต่พร้อมรับมือเมื่อถูกกระทำอย่างรุนแรง ส่วนแนวรบต่างประเทศเป็นหน้าที่ของนักรบไซเบอร์ทั้งหลายที่จะประสานกับคนไทยในต่างประเทศและผู้รักความเป็นธรรมทั่วโลกขอความร่วมมือ สนับสนุนด้านเงินทุนในการต่อสู้เพราะฝ่ายประชาชนขาดแคลนทางด้านนี้ 5. ยุทธวิธีที่ใช้ต้องหลากหลายรูปแบบตามแต่โอกาสและความเหมาะสม เพื่อบั่นทอนฝ่ายตรงข้าม สะสมชัยชนะ ปลุกขวัญมวลชนแต่ต้องระวังอย่าเป็นโรคใจร้อนสุ่มเสี่ยงและถูกสร้างภาพให้เป็นผู้ร้ายต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมีแนวทางมวลชนสนใจรับฟังผู้อื่นให้มากสนใจศึกษาเรียนรู้และกล้าวิจารณ์ตนเองเพื่อยกระดับจากนักกิจกรรมเป็นนักยุทธวิธีและนักยุทธศาสตร์เป็นนักปฏิวัติในที่สุดครับ